สีสันโซเชียลนะครับเดี๋ยวพาไปพบกับมนุษย์ที่รักสัตว์เลี้ยง
ค่ะ อืม
เขาก็จะชอบทำอะไรที่แบบเป็นกิจกรรมที่ ให้สัตว์เลี้ยงเคืองอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้รักกันยังไงนะ
เคืองด้วยความรัก เคืองด้วยความรักไง
เหรอฝนเลี้ยงแมวนี่ใช่ไหม
น้องแมว
ที่บ้านเวลาเล่นกับแมวทำยังไงให้แมวเคืองอ่ะ
ใส่เสื้อให้น้องแต่งตัวให้น้อง
ไม่ชอบ
น้องจะไม่ชอบน้องก็จะเดินหนี
อ๋อ อ๋อ
ขัดขืนเล็กน้อยแต่ในที่สุดเราก็ใส่เสื้อนิดนึงนะลูกขอถ่ายรูปหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยพอถ่ายรูปเสร็จรีบถอดให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะยอม
ก็จะยอมค่ะ
แล้วมีแบบว่าบังคับให้ทำอย่างอื่นบ้างไหมล่ะ
ยังไงดีอะ
เช่นแบบว่า แม่ชอบร้องเพลงอะลูกฟังแม่หน่อยไหม
<chuckles> มานั่งดูซีรีส์ด้วยกัน
อ๋อยังไง
เปิดดูซีรีส์ให้น้องดูซีรีส์เรื่องที่เขาไม่ชอบเขาก็เดินหนีเลยเออ
อ๋อเหรอมีงี้ด้วยเหรอ
<chuckles>
แล้วมีเรื่องที่ชอบด้วย
มีเรื่องที่ชอบเขาก็นั่งดูอย่างนี้เลย
อ๋อเหรอ
นั่งดูกับเราอืม
แต่ว่าคลิปนี้ ไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบนะ
ค่ะ
ก็นั่งอยู่แหละ
อ่ะ
แต่ใบหน้า
<chuckles>
<laughs> คือแม่เขาเพิ่งไปเรียนภาษาจีนมาคุณผู้ชม
ค่ะ
เรียนเสร็จปุ๊บเขาบอกต้องใช้บ่อยๆอ่ะ
ก็ต้องฝึกฝนไงภาษาต้องฝึกฝน
เดี๋ยวลืมนะ ทีนี้จะให้พูดก็แบบอ้าวแมวก็ตอบโต้ไม่ได้นะ
ค่ะ
จะฝึกทำยังไงอ๋อ ร้องเพล
อืม
งจีน
โอ้ advance เลย
มองซ้ายมองขวาอ้าว
อืม
ไม่มีใครฟังเลยมาลูก มาฟังแม่หน่อย อ่ะไปดูใบหน้าน้องฮะเชิญครับ
梦多么强对几分山水，
ไหนวิเคราะห์ภาษากายให้ฟังหน่อยฝนไอ้จังหวะแรกนี่มันไง
น้อง จังหวะแรกอ่ะก็คือโอเคมีกรอกตามองบนเล็กน้อยด้วย
อ่ะ แล้วจังหวะหันเนี่ย
หลังจากนี้ก็คือหันเลยหันไปคือการรักษาน้ำใจแม่ยังไม่เดินหนียังไม่เดินหนีไปไหนแต่ว่าขอหันหลังให้นิดนึงพอให้แม่ทราบ
<laughs> เหรอ เหรอ เหมือนแบบ เหมือน present ว่าฉันปวดคออยากจะหันอีกทางหนึ่ง
อืม หันอีกทางนึงแต่ก็ยังฟังแม่อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เดินหนีไปไหนเห็นไหมล่ะเออ
ไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรอกนะ เหรอ อ๋อแต่คนอื่นเขาไม่วิเคราะห์แบบนี้นะ
เอาเหรอ
เขาบอกแหมเสียงต่ำพอได้เสียงสูงหันเลย ไม่ไหว
<chuckles> เราหันถูกจังหวะตอนที่แม่เสียงสูงพอดีด้วยนะ
เนี่ย ไม่ไหวจะทนอ่ะ
<chuckles>
ไม่รู้จะทนยังไงอ่ะ
โอ้ยน่าเอ็นดูมาก
จะเดินไปขี้เกียจคนดูไป
อืม
1.8 ล้านวิว
อืม
บอกว่าสงสาร มีหน่วยงานไปช่วยหรือยัง <laughs> มันมีเหรอหน่วยงานแบบนี้มีด้วยเหรอ ฮะ
มาอยู่กับพี่ไหมลูกอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอแล้วก็มีคนสังเกตนะพวกเนี่ย
ค่ะ
สายตาตอนแรกสดใสนะสักพัก ความสดใสเริ่มจางลง และเปลี่ยนเป็น ลาก่อย
หันหนีแม่เลย
<laughs> เออ
น่ารัก
คืออย่างนี้คือเขาไม่ชอบใช่ไหม
เขาก็ จาก
<laughs> ทีมงานบอกไม่ชอบเหรอ
<laughs> จากประสบการณ์ของผู้เลี้ยงแมวในห้องส่งของเราก็บอกว่า
เหรอ
น่าจะไม่ชอบนะคะ
อ๋อเหรอถ้าหันแบบนี้นะอาการมันออก
ถ้าหันแบบนี้ใช่แต่ถ้าน้องชอบเนี่ยเขาก็จะแบบนั่งมองหน้าอย่างเราเลยนะ มองหน้าหรือบางทีถ้าชอบถูกใจเข้าเส้นมากเอามือมาสะกิดเรา
อ๋อ
แม่ลองอีกแม่ลองอีกงี้
อ๋อถ้าเป็นสุนัขถ้าเกิดชอบเขาจะร่วมหอน
เขารู้เรื่องนะ
หอนด้วย
ร่วมร้องด้วย
แมวมีไหมแมวมีไหม
ของแมวไม่มีของแมวมีแค่ถ้าชอบใจมากๆก็สะกิดเอามือมาแปะเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนให้รางวัลเราเหรอ้
ใช่แล วน่ารักน่ารัก
โอ้ เออครับครับ
น่ารักจังเลยส่วนคลิปต่อไปเนี่ยนะคะก็เป็นคลิปที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าโรงเรียนผู้หญิงล้วนเนี่ยโหน้องๆนักเรียนจะต้องเรียบร้อยแน่เลย
ฮะ อ่ะไม่ใช่เหรอ
เป็นอย่างที่คิดไหมเดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ
ใช่ไหม
ยังไงล่ะกากันน่าดูผู้หญิงทั้งหมดโรงเรียนหญิงล้วนนี่ไง
ผู้หญิงทั้งหมดจริงๆเหรอ เหรอ
ที่คลิปเขาขึ้นมาเลยไง10 อันดับคำโกหกอันดับหนึ่งคือเรียนโรงเรียนหญิงล้วนต้องเรียบร้อยอันนี้นี่ดูฟ้องด้วยภาพแล้วกัน
โอ้โห โอ้โห
ว่าเรียบร้อยจริงไหมก็มีน้องๆเนี่ยค่ะเขาก็ใส่หน้ากากนะคะก็เต้นกัน
ครับ
เต้นกันแบบว่าท่าท
อุ้ยเมื่อกี้แวบๆเห็นหน้าไปแป๊บนึงนะ
ี
เมื่อกี้แวบๆนะ
ท่าทีสุดกวนสุดม่วนจอยแบบนี้นะคะคือคลิปนี้โอ้โหคนดูเยอะค่ะ
ฮะ
1.7 ล้านวิวนะคะแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะทีเดียวค่ะบอกโอ้โห สเต็ปท่าเต้นก็คือกวนสุดๆนะ
ครับ
ที่เห็นเรียบร้อยเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นตอนออกสเต็ปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการแบบว่าใส่หน้ากากเพิ่มความ
ฮะ
damage ความม่วนจอยมากยิ่งขึ้น
โอ
แต่จริงๆแล้วฝนก็เรียนโรงเรียนหญิงล้วนมาเหมือนกัน
้ เป็นแบบนี้ไหมล่ะ
ก็อย่างนี้เลย
อ๋อฝนก็เป็นหนึ่งในนี้
ตามนะตาม <laughs> ใส่หน้ากากอยู่ไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นใคร
ก็ยอมรับไปแหละ
<laughs> ไม่บอกทิ้งเอาไว้เป็นปริศนา
อ๋อเหรอ
ค่ะ ก็น่ารักก็อยู่ในวัย
แต่ก็ไม่ปฏิเสธ
ก็ไม่ปฏิเสธ <laughs> แต่ก็ไม่ตอบรับแต่มันก็อยู่ในวัยน้องๆมัธยมอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นช่วงแบบกำลังสนุกกันกับเพื่อนๆใช่
เออเออ เออ สนุกกันในกลุ่ม ในพื้นที่
ในพื้นที่นะคะ บางทีก็อาจจะเป็นแบบช่วงวิชาพละอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะม่วนจอยได้เต็มที่ค่ะ
อ่าครับ ครับคลิปต่อไปนะฮะก็จะมีประโยคนี้ตามมา
ค่ะ
สู่อิสรภาพ นึกถึงอะไร จุ้มเม้งฮะ
จุ้มเหม่ง จุ้มเหม่ง
จุ้มเหม่งจุ้มเหม่งจุ้มเม้ง
จุ้มเหม่งมีอะไร
สู่อิสรภาพก็จะเป็นภาพจุ้มเหม่งวิ่งไปอย่างร่าเริงเวลาออกไปเที่ยว
<chuckles> อืม ใช่
แต่นี่
กระโดดลงน้ำ
มีน้องคนหนึ่งฮะ
ค่ะ
เอาสิ่งนี้มาทำตาม
ค่ะ
สู่อิสรภาพ เป็นน้องชั้นอนุบาลหนึ่งฮะ
ค่ะ
พอออกมาจากบ้านปุ๊บอิสรภาพคือสิ่งนี้ครับ เป็นไงคุณผู้ชม
โอ้โฮ
สู่อิสรภาพจริงไหมอ่ะ นี่ฮะทีมงานอุทานกันใหญ่เลยตายแล้วลูก พี่ยังทำไม่ได้ขนาดนี้เลย
นี่คือ
ดูสิสนุกอะไรขนาดนั้นน่ะ
อ้อ
เอ๊ะข้างบ้านหรือว่าที่บ้านมีรถแห่หรือเปล่า เอ๊ะยังไงไปจำมาจากไหนเนี่ยฮะน้องชื่อน้องพอชคนเอ็นดูกันใหญ่เลยบอกโอ้น้องม่วนจอยที่สุดเลยดีลูกกล้าแสดงออกสุดยอดแล้วหันเนี่ยหันไปเต้นเนี่ยหันไปแบบไม่สนใจใครด้วย
ค่ะ อืม
มุมพิเศษของฉัน
สนุกคนเดียวก็ได
แล้วมองออก้ไปมีแต่ถนน
อา
ในรถมองยังไงไม่สนใจนะ
อา
เพื่อนดูหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยคนดูไป 1.3 ล้านวิวคุณผู้ชม
ค่ะ
นะแล้วก็บอกรุ่นนี้ไม่มีปวดเอวนะมีแต่ว่าไม่อยากกลับบ้าน <laughs> อยากจะอยู่อย่างนี้
กำลังสนุก กำลังสนุก
อยากอยู่อย่างนี้สนุกเหลือเกินนะบางคนแซวบอกนี่แค่อนุบาลหนึ่งนะ
ค่ะ
ถ้าปีหนึ่งอะลูกเอ้ย <laughs>
<laughs>
เอาแค่ม.1 ก่อนแล้วกัน
ม.1 ก่อน ม.1 นะคะ
เก่ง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 
ใช่แล้ว น่ารักมาก ๆ เลยอะหมดเวลาแล้วนะคะ
ฮะ ครับ
ขอบคุณชุดพิธีกรจาก Lookbook Signature ด้วยนะคะ พรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวกันได้ใหม่กับ ZAAB TODAY นะคะ วันนี้ฝนกับพี่กอล์ฟลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ